สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับเลขห้าตัวออก สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ เลขสามตัวบนออก เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ เลขสองตัวบนออก ห้า สี่ เลขสองตัวล่างออก หก หนึ่ง หก หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับเลขห้าตัวออก สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ เลขสามตัวบนออก เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ เลขสองตัวบนออก ห้า สี่ เลขสองตัวล่างออก หก หนึ่ง หก หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับเลขห้าตัวออก สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ เลขสามตัวบนออก เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ เลขสองตัวบนออก ห้า สี่ เลขสองตัวล่างออก หก หนึ่ง หก หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ